แถลงการฉบับที่1คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข จึงให้ 1. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 สิ้นสุดลง
นับตั้งแต่ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยมานานกว่า 80 ปี โดยในช่วงแรกของการปกครองนั้น อนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นให้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการปกครองระบอบใหม่ของประเทศ แต่ที่จริงแล้วมันก็เป็นเหมือนแค่สัญลักษณ์แค่นั้นจริง ๆ เพราะความวุ่นวายความไม่ลงรอยกัน ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในเชิงอำนาจหรือผลประโยชน์ ได้กลายเป็นปัญหาทำให้การปกครองของประเทศนั้น อยู่ในสภาวะที่ไม่แน่นอน มาตั้งแต่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยแล้ว ยังกลายเป็นอนุสรณ์ของการเรียกร้องประชาธิปไตย ที่มีประชาชนมากมายที่ต้องมาสังเวยชีวิตไว้ณสถานที่แห่งนี้ด้วย
เมื่อเกิดเหตุการณ์คับขันในบ้านเมืองแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขในสภาได้ครับ
ความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศไทยที่เกิดขึ้นมาในรอบทศวรรษนี้นั้น ได้กลายเป็นชนวนเหตุในการล่มสลายของหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศ โดยที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ในยุคสมัยนี้ และถือว่าเป็นความขัดแย้งทางการเมืองที่ลงรากลึกไปถึงประชาชนทุกระดับ จนยากที่จะเยียวยาหรือปล่อยให้จางหาย เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน ประเทศไทยได้ผ่านการมีนายกรัฐมนตรีมาแล้วหลายคนและผ่านการเรียกร้องของประชาชนเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งโดยสามารถกล่าวได้ว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์คือนายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายในสภาวะปกติ ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง หลังจากที่พลเอกเปรมลงจากอำนาจและได้รับการเชิดชูเป็นรัฐบุรุษโดยมีตำแหน่งเป็นองคมนตรีห้อยท้าย นายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นก็ล้วนมาจากการเลือกตั้งหรือส่วนใหญ่ก็มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสิ้น จากกรณีที่มีการรัฐประหารในปี 2534 และเหตุการณ์จลาจลทางการเมืองในปี 2535 ก็ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่ถือว่าเป็นการตอบสนองข้อเรียกร้องของประชาชนได้ตรงเป้าที่สุดนั่นก็คือรัฐธรรมนูญปี 2540 นั่นเอง ผลพวงจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้โฉมหน้าของการเมืองไทยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงประชาชนได้ให้ความสนใจทางการเมืองและเริ่มที่จะเข้าใจถึงสิทธิในระบอบประชาธิปไตยและเริ่มเห็นว่าประชาธิปไตยนั้นกินเข้าไปได้ สิ่งหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นอานิสงส์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือทำให้รัฐบาลที่ได้เข้ามาบริหารประเทศสามารถผลักดันนโยบายต่างๆได้อย่างเต็มที่ และผู้ที่สามารถใช้บทบัญญัติแห่งอำนาจของประชาชนในการบริหารประเทศได้ดีจนกลายเป็นข้อได้เปรียบ และได้รับความนิยมจากประชาชนมากที่สุดก็คือพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรหัวหน้าพรรคไทยรักไทยและนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศ หลังจากที่บริหารประเทศมาเป็นเวลา 5 ปีด้วยการชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายในสมัยที่ 2 เหตุการณ์ทางการเมืองก็เริ่มคุกรุ่นขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเมื่อมีการชุมนุมต่อต้านจากกลุ่มการเมืองที่รวมตัวกันโดยมีข้อเรียกร้องให้รัฐบาลนี้ลาออกด้วยเหตุผลหรือข้อกล่าวหาที่ว่าทำให้ชาติบ้านเมืองแตกแยกมีการแทรกแซงระบบราชการมีการโกงกินและมีการหมิ่นเบื้องสูง ท้ายที่สุดเรื่องราวของทั้งหมดก็จบลงด้วยการทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ
ปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ฉบับที่เรียกได้ว่า เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมา
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระ จึงให้ 1. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 สิ้นสุดลง
ก่อนหน้าที่จะมีการยึดอำนาจในวันที่ 19 กันยายน 2549 มีการกล่าวกันว่า กลุ่มบุคคลระดับสูงของเมืองไทยได้รวมตัวประชุมกันที่บ้านของนายปีมาลากุล และบนโต๊ะอาหารนี้ได้มีการพูดถึงเรื่องที่จะทำอย่างไรให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นหายไปจากสารบบ ในช่วงนั้นมีการกล่าวกันอีกว่ามีความพยายามที่จะลอบสังหารนายกรัฐมนตรีอยู่หลายครั้งแต่ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือกรณีคาร์บอมที่สี่แยกบางพลัด และมีการพาดพิงไปถึงโต๊ะอาหารที่บ้านของนายปีมาลากุลอยู่หลายกรณี และจากคำรับสารภาพของผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในคดีคาร์บอมที่มีใจความว่า หากสังหารนายกรัฐมนตรีไม่สำเร็จก็จะให้มีการยึดอำนาจและจะให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งดำรงตำแหน่งองคมนตรีอยู่ในขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี และเมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปฝ่ายผู้ที่ถูกพาดพิงต่างปฏิเสธกันทั้งสิ้นแต่ทว่าความจริงที่ปรากฏก็คือประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีคนที่ 24 ชื่อว่าพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ในช่วงก่อนที่พันตำรวจโททักษิณจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นพลเอกสุรยุทธ์ได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในกองทัพและในภายหลังทั้งคู่มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงหลังจากที่ถูกพันตำรวจโททักษิณโยกย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดทั้งที่เหลืออายุราชการอีกเพียง1ปีจนกระทั่งพลเอกสุรยุทธ์ได้เกษียณอายุราชการและไปรับตำแหน่งองคมนตรีจึงเป็นเรื่องที่น่าสังเกตเป็นอย่างยิ่งว่าการเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมถึงการร่วมโต๊ะอาหารที่บ้านของนายปีมาลากุลในวันนั้นเกิดจากความขัดแย้งกันมาก่อนหรือไม่อย่างไร แต่เมื่อพิจารณาแล้วก็พบว่าลำพังแรงแค้นหรือข้อขัดแย้งเหล่านั้นก็คงไม่เพียงพอในการที่จะทำให้พลเอกสุรยุทธ์เป็นตัวตั้งตัวตีในการวางแผนโค่นอำนาจของนายกรัฐมนตรีในระบอบประชาธิปไตยลงไปอย่างง่ายๆขนาดนั้น ช่วงก่อนหน้านั้นก็ดูเหมือนว่าพันตำรวจโททักษิณเริ่มที่จะรู้แล้วว่ามีกลุ่มคนที่รวมหัวและวางแผนจะโค่นอำนาจของเขาจึงเป็นที่มาของคำพูดที่เขาได้กล่าวถึงผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ หากย้อนกลับไปในช่วงที่เกิดวิกฤตทางการเมืองในช่วงปลายสมัยของพรรคไทยรักไทยนั้นประธานองคมนตรีอย่างพลเอกเปรมได้เดินสายให้โอวาทกับทหารเหล่าต่างๆและส่งสัญญาณคำพูดในเชิงต่อต้านรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณรวมถึงการพูดในลักษณะที่เป็นเชิงมีสัญลักษณ์โจมตีโดยตรง หรือแม้กระทั่งการยกเบื้องสูงมาอ้าง หลังจากที่มีการยึดอำนาจและตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้พลเอกเปรมได้กล่าวชมพลเอกสุรยุทธ์อย่างออกหน้าออกตาซึ่งก่อนหน้านี้มีความพยายามสร้างความเป็นคนดีของพลเอกสุรยุทธ์มาอย่างต่อเนื่องและถูกสำทับความดีอีกครั้งจากปากของประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษอย่างพลเอกเปรม ในช่วงแรกของการรัฐประหารปี 2549 มีประชาชนจำนวนหนึ่งที่พยายามออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการรัฐประหารและต่อเนื่องยาวนาน และเรื่องราวต่างๆได้เริ่มถูกตีแผ่ถึงพฤติกรรมของบุคคลต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นรวมถึงพฤติกรรมอันน่ากังขาของข้าราชการตุลาการที่เรียกกันว่ากลุ่มตุลาการพิวัตร หลังจากการยึดอำนาจและมีรัฐบาลขัดตาทัพที่เรียกว่ารัฐบาลขิงแก่เข้ามาบริหารประเทศ การเปลี่ยนแปลงในทางแย่ลงของสังคมเศรษฐกิจก็ได้เกิดขึ้นมาอยู่หลายระลอก ซึ่งสะท้อนความล้มเหลวในการบริหารประเทศเพราะรัฐบาลนี้มีนโยบายในการบริหารประเทศที่มุ่งเน้นการทำให้ประชาชนลืมรูปแบบการบริหารของรัฐบาลก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อโครงการยุบลดเลิกโครงการต่างๆของรัฐบาลที่แล้วจนกลายเป็นความเสียหายต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันสุขภาพโครงการกองทุนต่างๆที่เคยทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ โดยทุกอย่างเปรียบเสมือนการถอยหลังจากยุคประชานิยมกลับไปสู่ยุคประชาสงเคราะห์ หลังจากที่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับหน้าแหลมฟันดำที่มีนาวาตรีประสงค์สุนทรีริ ในฐานะหัวหอกการวางแผนเคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มการเมืองอย่างกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมาเป็นประธานยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มีเจตนารมณ์ในการรื้อระบบและสลายขั้วอำนาจเดิมของพรรคไทยรักไทย และเมื่อร่างรัฐธรรมนูญนี้ผ่านการลงประชามติอย่างเฉียดฉิวภายใต้กฎอัยการศึกและกระบอกปืนโดยมีกลุ่มการเมืองและพรรคประชาธิปัตย์ประสานเสียงให้การสนับสนุนรัฐธรรมนูญนี้อย่างออกหน้าโดยใช้วาทกรรมที่ว่ารับไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ทีหลัง
ก็เพราะว่าผมคิดว่ามันทำให้ความแน่นอนทางการเมืองเกิดขึ้น รัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้ดีเลิศ แต่ดีพอที่จะทำให้บ้านเมืองเดินข้างหน้า แล้วก็ไปแก้ไขเอา
บทสรุปของการสมคบคิดดูเหมือนว่าจะได้ผลในการกำจัดพันตำรวจโททักษิณออกจากสารบบการเมือง เพราะหลังจากที่มีการยึดอำนาจได้ไม่กี่เดือนการยุบพรรคไทยรักไทยก็เกิดขึ้นในช่วงกลางปี 2550 และตามมาด้วยการไล่ล่าทางการเมืองอย่างรุนแรง แต่กระนั้นการต่อต้านจากประชาชนที่สนับสนุนพันตำรวจโททักษิณก็เริ่มก่อตัวขึ้นและขยายวงออกไป การเลือกตั้งเมื่อปลายปี 2550 ที่เกิดขึ้นหลังจากได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่และดูจะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มสมคบคิดเหล่านี้แต่ทว่าผลของการเลือกตั้งที่ออกมานั้นกลับทำให้การสมคบคิดนี้พังครืนลงมาอย่างไม่เป็นท่า เพราะพรรคพลังประชาชนที่เป็นตัวแทนของพรรคไทยรักไทยได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งและได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยมีนายสมัครสุนทรเวชที่ประกาศตัวเป็นตัวแทนของพันตำรวจโททักษิณและจะเข้ามาสานต่องานต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อการสมคบคิดที่มีต้นทุนสูง เป็นการลงทุนทำลายระบอบประชาธิปไตยในครั้งนี้ไม่สำเร็จผลการเดินหน้าแย่งชิงอำนาจจึงต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะเป็นการใช้กฎหมู่หรือการบิดเบือนกฎหมายมาเป็นเครื่องมือเพื่อเอาชนะกันในทางการเมือง ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ตกต่ำในเรื่องของระบบนิติรัฐและนิติธรรมอย่างรุนแรง ผลของมันนั้นได้กลายเป็นความล่มสลายของประเทศรวมไปถึงการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน หลายฝ่ายได้เห็นว่าการกระทำเยี่ยงนี้ไม่สามารถที่จะยอมรับได้อีกต่อไป
ประชาชนแตกแยกกันออกเป็นสองฝ่าย จากวาทกรรมที่ใช้เพื่อทำลายกันในทางการเมือง จนเกิดการปะทะกันของประชาชน และจบลงด้วยสงครามกลางเมือง จนมีผู้ที่ต้องสังเวยชีวิต และบ้านเมืองก็ต้องตกเป็นตัวประกัน จากการแย่งชิงอำนาจ โดยกลุ่มที่สมคบคิดกันนี้เอง ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไป ได้เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไม่ไหลกลับ และมีเพียงการทำลายล้างกันให้สิ้นซากเพียงเท่านั้น